ทำไมแมวถึงชอบอยู่ที่สูง ถ้าคุณเป็นคนรักแมว คงเคยสงสัยว่าทำไมแมวมักจะหาทางกระโดดขึ้นที่สูงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นหลังตู้ ชั้นวางของ ขอบหน้าต่าง หรือแม้แต่ประตูห้องน้ำ บางตัวถึงกับไปนอนบนตู้เย็น หรือปีนขึ้นไปบนผ้าม่าน พฤติกรรมแบบนี้ดูแล้วอาจจะน่ารักหรือน่าหงุดหงิดสำหรับบางคน แต่จริงๆ แล้วมันมีที่มาที่ไปที่ซับซ้อนกว่าที่คิด แมวเป็นสัตว์นักล่าตามธรรมชาติ และถึงแม้แมวบ้านจะไม่ได้ออกล่าเหยื่อเหมือนในอดีต แต่สัญชาตญาณหลายอย่างยังคงอยู่โดยไม่เปลี่ยนแปลง หนึ่งในนั้นคือการเลือกอยู่ในที่สูง เพื่อเอื้อต่อการสังเกต สอดแนม และรักษาความปลอดภัยของตัวเอง การอยู่ในที่สูงทำให้แมวสามารถมองเห็นสิ่งรอบตัวได้ชัดเจน มันสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวเล็กน้อย รวมถึงเสียงและกลิ่นจากระยะไกลได้ดีกว่าเมื่ออยู่ในระดับพื้น สำหรับแมวแล้ว การเห็นก่อน แปลว่ามีโอกาสตัดสินใจว่าจะล่าหรือหลบหนีได้ก่อนเสมอ ถ้าเราย้อนกลับไปในธรรมชาติ แมวป่าและแมวที่ยังไม่ถูกรู้จักในฐานะสัตว์เลี้ยง มักเลือกนอนหรือพักผ่อนบนต้นไม้ โขดหิน หรือจุดที่สูงจากพื้นดิน เพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์นักล่าที่ตัวใหญ่กว่า รวมถึงเพื่อมองหาเหยื่อที่เดินผ่านมาด้านล่าง ความสามารถในการอยู่ที่สูงเป็นทั้งการป้องกันตัวและการหาอาหารในเวลาเดียวกัน เมื่อย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของแมวบ้านในอดีต นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า แมวที่เรารู้จักในปัจจุบันมีสายพันธุ์ใกล้เคียงกับแมวดาว เฟลิสไวบิกา ซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่อาศัยในแถบตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ แมวดาวมีนิสัยรักอิสระ ไม่อยู่รวมฝูง และมักล่าเหยื่อในช่วงกลางคืน พวกมันจะเลือกนอนบนต้นไม้หรือโขดหิน เพื่อให้สามารถหลีกเลี่ยงสัตว์นักล่าที่ตัวใหญ่กว่าได้ง่าย นิสัยนี้สืบทอดมาจนถึงแมวบ้านในยุคปัจจุบัน แม้จะอาศัยอยู่ในบ้านที่ปลอดภัย แต่สัญชาตญาณเหล่านี้ยังคงอยู่ในตัวมัน นอกจากความปลอดภัยแล้ว การอยู่ที่สูงยังให้ประโยชน์ในเชิงยุทธศาสตร์สำหรับแมวการได้เห็นภาพรวมของพื้นที่เป็นเหมือนการมีอำนาจควบคุม มันสามารถเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของเจ้าของ สัตว์เลี้ยงตัวอื่น หรือแม้แต่แมลงตัวเล็กๆ ที่บินผ่านไป การอยู่ที่สูงทำให้แมวรู้สึกว่าตัวเองเป็นใหญ่ ซึ่งเป็นธรรมชาติของสัตว์นักล่าประเภท solitary hunter หรือผู้ล่าที่ล่าแบบเดี่ยว เรื่องนี้ยังเชื่อมโยงกับพื้นที่อาณาเขตของแมว แมวเป็นสัตว์ที่ให้ความสำคัญกับอาณาเขตมาก แม้ในบ้านที่มีพื้นที่จำกัด มันก็ยังแบ่งพื้นที่ในใจของมันเองออกเป็นโซน เช่น โซนนอน โซนล่า โซนเล่น พื้นที่ที่สูงจะกลายเป็นโซนพิเศษที่มันรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด และมักใช้เป็นที่พักผ่อนหรือสังเกตการณ์ สำหรับแมวที่เคยถูกทอดทิ้ง หรือมีอดีตที่ไม่ดี การได้มีพื้นที่ส่วนตัวที่ปลอดภัยคือสิ่งสำคัญมาก หลายตัวที่เคยเครียดหรือไม่ไว้ใจมนุษย์ มักจะเริ่มปรับตัวได้ เมื่อได้พื้นที่ที่มันเลือกเอง และที่สูงมักเป็นพื้นที่ที่มันเลือกโดยอัตโนมัติ เจ้าของควรสังเกตว่ามันไปหลบอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆ สร้างความไว้ใจโดยไม่รบกวนมันในจุดนั้น ถ้าใครเพิ่งเริ่มเลี้ยงแมว อาจสงสัยว่าควรทำอย่างไรให้บ้านเหมาะกับมัน คำแนะนำง่ายๆ คือ จัดพื้นที่แนวตั้งให้มัน เช่น กล่องที่ซ้อนกัน ชั้นวางติดผนัง หรือแม้แต่โต๊ะสูงๆ ที่มันสามารถกระโดดขึ้นได้ แต่ต้องมั่นใจว่าพื้นผิวเหล่านั้นปลอดภัย ไม่ลื่น ไม่มีของตกใส่ และไม่มีของมีคม หากคุณอาศัยอยู่ในคอนโด การใช้ต้นไม้แมวหรือ cat tree ก็เป็นทางเลือกที่ดี หลายรุ่นมีหลายระดับความสูง ให้แมวปีนไล่ระดับขึ้นไปได้ บางรุ่นยังมีที่ซ่อนที่ลับเล็บ และที่นอนในตัวเดียวกัน ซึ่งตอบโจทย์แมวแทบทุกวัย การออกแบบบ้านให้เหมาะกับแมว ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนทั้งบ้าน แต่แค่เข้าใจหลักธรรมชาติของมัน แล้วเลือกบางจุดที่สามารถปรับให้แมวใช้ได้ คุณอาจจะประหลาดใจว่า หลังจากทำแล้ว แมวของคุณอารมณ์ดีขึ้น เล่นมากขึ้น หรือหยุดพฤติกรรมก้าวร้ายบางอย่างไปเลยก็ได้ บางคนอาจคิดว่าแมวกระโดดขึ้นที่สูงเพราะอยากได้ความสนใจจากเจ้าของ แต่นักพฤติกรรมสัตว์ให้ข้อมูลว่า พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีแรงจูงใจจากมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น แมวบางตัวที่ถูกบังคับไม่ให้ขึ้นที่สูง อาจแสดงพฤติกรรมที่ดูแปลก เช่น ข่วนสิ่งของ กัดสายไฟ หรือนอนซึม นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ามันไม่ได้รับความรู้สึกปลอดภัยในพื้นที่เท่าที่ควร สำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงหลายตัว เช่น แมวกับหมา การมีพื้นที่แนวตั้งช่วยลดความขัดแย้งได้อย่างมาก แมวจะสามารถหลบขึ้นไปพักในที่สูง โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ตัวอื่นที่มันไม่ชอบ ซึ่งช่วยลดความเครียดสะสม และลดโอกาสเกิดการทะเลาะกันระหว่างสัตว์เลี้ยง สุดท้าย พฤติกรรมที่แมวชอบอยู่สูง ไม่ใช่แค่เรื่องของความเคยชิน แต่เป็นสิ่งที่ฝังลึกใน ดี เอ็น เอ ของมัน การเข้าใจและตอบสนองความต้องการนี้ ไม่ใช่การตามใจสัตว์เลี้ยง แต่คือการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพ และมีความเข้าใจ และนั่นคือหัวใจสำคัญของการเลี้ยงสัตว์ในยุคปัจจุบัน แมวของคุณชอบอยู่จุดไหนในบ้านมากที่สุด ลองสังเกตดูว่ามันขึ้นไปอยู่จุดนั้นเพราะเหตุผลอะไร แล้วคุณเคยลองปรับบ้านให้เข้ากับนิสัยของมันหรือยัง ถ้ายังไม่เคย ลองเริ่มดูสักมุมเล็กๆก็ได้ แล้วคุณอาจจะได้เห็นมุมใหม่ของแมวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริง เราจะพาคุณไปรู้จักโลกของสัตว์เลี้ยงให้ลึกขึ้นกว่าเดิม อย่างเข้าใจที่สุดค่ะ